การสื่อสารเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวัน ทั้งในด้านการทำงาน และการสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัว แต่การสื่อสารไม่ใช่แค่การพูดเยอะๆ เท่านั้น บางครั้งการพูดให้น้อยลงกลับเป็นสิ่งที่มีพลังมากกว่า นี่คือแนวคิดที่คนประสบความสำเร็จหลายๆ คนใช้ในการสร้างอิทธิพล การพูดให้น้อยสามารถทำให้คุณดูมั่นใจ และมีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์ คนที่พูดน้อยมักจะทำให้ผู้อื่นต้องฟังและใส่ใจมากขึ้น สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่คำพูดที่คุณพูดออกมา แต่เป็นสิ่งที่คุณเลือกจะพูด และสิ่งที่คุณเลือกจะไม่พูด การเลือกที่จะเงียบในบางสถานการณ์ สามารถสร้างความน่าเชื่อถือ และแสดงให้เห็นว่าคุณมีความเข้าใจลึกซึ้ง เมื่อคุณพูดน้อยการฟังจะกลายเป็นทักษะที่สำคัญยิ่งขึ้น การฟังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ และทำให้คุณเข้าใจสิ่งที่ผู้อื่นต้องการ การฟังอย่างตั้งใจ และไม่รีบร้อนจะทำให้คุณสามารถตอบสนองได้อย่างตรงจุด การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณคิดก่อนพูด ทำให้คำพูดของคุณมีความหมาย และผลกระทบมากยิ่งขึ้น คนที่พูดมากมักจะทำให้คำพูดของตัวเองสูญเสียความน่าสนใจ ในขณะที่การพูดให้น้อยทำให้คำพูดของคุณมีความหนักแน่น ผู้ที่รู้จักการสื่อสารอย่างชาญฉลาด สามารถใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ ในการแสดงถึงความมั่นคง และความคิดที่รอบคอบ การพูดให้น้อยไม่ใช่แค่การลดจำนวนคำพูด แต่มันเป็นการเลือกที่จะใช้คำพูดที่มีความหมายจริง ฮ่าฮ่า การเลือกคำพูดอย่างระมัดระวังสามารถสร้างความเชื่อมั่นและอิทธิพล โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่คุณต้องการโน้มน้าวใจผู้อื่น การสร้างอิทธิพลไม่ได้หมายถึงการพูดตลอดเวลา แต่หมายถึงการพูดในสิ่งที่ถูกต้อง และในเวลาที่เหมาะสม คนที่พูดให้น้อยมักจะได้รับความเคารพมากกว่า เพราะพวกเขารู้จักการใช้คำพูดที่มีประสิทธิภาพ พวกเขามักจะสร้างความประทับใจด้วยคำพูดที่มีน้ำหนัก ในขณะที่คนที่พูดมากเกินไปมักจะดูเหมือนไม่รู้จักการเลือกคำ สุดท้ายการพูดให้น้อยช่วยให้คุณมีเวลามากขึ้นในการคิดและทบทวน ทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้ดีกว่าในการสื่อสารกับผู้อื่น และนี่คือหนึ่งในเคล็ดลับการสร้างอิทธิพลที่สำคัญ ที่คนประสบความสำเร็จมักใช้ในการสื่อสาร อย่าลืมว่า การสื่อสารอย่างชาญฉลาดไม่ใช่การพูดเยอะ แต่คือการพูดในสิ่งที่สำคัญ และมีความหมายที่สุด การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น เมื่อคุณไม่พูดมากเกินไป คุณสามารถใช้เวลาสังเกต และรับฟังข้อมูลจากผู้อื่น การฟังทำให้คุณได้เรียนรู้ และเข้าใจมุมมองของผู้อื่นมากขึ้น สิ่งนี้จะทำให้คุณสามารถตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพและตรงจุด การพูดให้น้อยยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ของความเป็นผู้นำ ผู้นำที่ดีไม่จำเป็นต้องพูดมาก แต่พวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรพูดและจะพูดอะไร การพูดน้อยทำให้คำพูดของผู้นำมีความหนักแน่น และมีอิทธิพล ในขณะเดียวกันมันยังช่วยให้พวกเขารักษาความน่าเชื่อถือ และความเคารพจากผู้อื่น คนที่รู้จักพูดให้น้อยมักจะสร้างความสงบและมั่นคง ในสถานการณ์ที่มีความตึงเครียดหรือความไม่แน่นอน เมื่อคุณไม่พูดเยอะ คุณสามารถสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาสามารถเชื่อมั่นในคุณได้ ในขณะที่บางคนอาจคิดว่าการพูดเยอะ จะทำให้ได้รับความสนใจ การพูดให้น้อยกลับทำให้คุณดูมีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์มากขึ้น สิ่งนี้สามารถช่วยให้คุณเป็นที่น่าเชื่อถือ และมีความน่านับถือในทุกๆ สถานการณ์ คนที่พูดให้น้อยยังสามารถทำให้ตัวเองดู เป็นคนที่มีความรู้และฉลาด เพราะคำพูดของพวกเขามักจะถูกเลือกอย่างระมัดระวัง และไม่ถูกใช้ไปโดยเปล่าประโยชน์ การเลือกที่จะพูดน้อยแสดงถึงความคิดที่มีความรอบคอบและลึกซึ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกเคารพและประทับใจ นอกจากนี้การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณมีเวลาในการคิดถึงผลกระทบของคำพูด ก่อนที่คุณจะพูดออกไป คำพูดที่คุณเลือกใช้จะมีน้ำหนักมากขึ้นเมื่อคุณคิดและวางแผนล่วงหน้า มันไม่ใช่แค่การพูดในสิ่งที่คิดออกทันที แต่เป็นการพูดในสิ่งที่สำคัญ และจะสร้างผลกระทบที่ดี ในการสื่อสารแบบพูดให้น้อย การพูดช้าและรอบคอบก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ เมื่อคุณพูดช้าๆ มันจะทำให้คนฟังมีสมาธิ และใส่ใจในสิ่งที่คุณพูด มันยังทำให้คำพูดของคุณมีน้ำหนัก และดูมั่นคง การพูดเร็วเกินไปอาจทำให้คำพูดของคุณดูไม่มีความหมายและขาดความคิด ในขณะที่การพูดช้าจะทำให้คุณดูมีสติ และมีความรอบคอบ สุดท้ายการพูดให้น้อยไม่ใช่แค่เทคนิคในการสร้างอิทธิพล แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะฟังตัวเองและคนอื่น มันเกี่ยวข้องกับการเข้าใจว่าคำพูดที่เราพูดออกไปมีผลกระทบอย่างไร การพูดให้น้อยจะช่วยให้คุณสร้างอิทธิพลได้ในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือในชีวิตส่วนตัว มันคือการเข้าใจว่าความสามารถในการพูดให้น้อยสามารถทำให้คุณดูชาญฉลาด และทำให้คุณได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ถ้าคุณสามารถพูดให้น้อย และรู้จักเลือกคำพูดให้เหมาะสม คุณจะสามารถสร้างอิทธิพล และความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณสามารถสร้างความประทับใจได้มากขึ้น เมื่อคุณเลือกที่จะไม่พูดเยอะ มันทำให้คำพูดของคุณมีความหมายและน้ำหนักมากขึ้น ผู้อื่นจะเริ่มมองว่าคุณเป็นคนที่รู้จักใช้คำพูดอย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ฟุ้งเฟ้อหรือพูดไปตามอารมณ์ การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณรักษาความสงบในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่เครียดหรือยากลำบาก การไม่พูดมากเกินไปช่วยให้คุณมีความคิดที่ชัดเจนและรอบคอบ เมื่อคุณพูดน้อยคุณจะไม่ถูกดึงให้ไปตามอารมณ์หรือการพูดโต้ตอบ มันทำให้คุณมีเวลามากขึ้นในการพิจารณาคำตอบอย่างรอบคอบ นอกจากนี้การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการทำให้สถานการณ์ยากขึ้น บางครั้งการพูดมากเกินไปสามารถทำให้สถานการณ์ที่ตึงเครียดยิ่งตึงเครียดขึ้นไปอีก การพูดให้น้อยกลับช่วยให้คุณสามารถรักษาความสงบ และหาทางออกได้เร็วขึ้น ในบางสถานการณ์การเงียบหรือการพูดน้อยสามารถเป็นสัญญาณของความมั่นใจในตัวเอง คนที่สามารถเงียบหรือไม่พูดในเวลาที่เหมาะสมมักจะถูกมองว่าเป็นผู้นำที่มีความมั่นคง และสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเลือกที่จะไม่พูดมากเกินไปช่วยให้คุณรักษาอำนาจในการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นการประชุมที่สำคัญ หรือในการเจรจาต่อรอง บางครั้งการไม่พูดอะไรเลยในช่วงเวลาหนึ่ง ก็เป็นการสร้างอิทธิพลที่ทรงพลังไม่แพ้คำพูดใด ฮ่าฮ่า การพูดให้น้อยยังทำให้คุณมีโอกาสมากขึ้นในการฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น เมื่อคุณเลือกที่จะฟังมากกว่าพูด คุณจะได้ข้อมูลและมุมมองที่อาจช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น สิ่งนี้ทำให้คุณดูเป็นคนที่เปิดกว้าง และยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และสุดท้ายการพูดให้น้อยยังสามารถช่วยให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และน่าสนใจมากขึ้น การพูดที่มีน้ำหนัก และระมัดระวังทำให้คุณดูมีเสน่ห์ในสายตาของคนอื่น ไม่ใช่แค่การพูดเยอะๆ หรือพยายามดึงความสนใจมาให้ตัวเอง แต่คือการเลือกที่จะพูดในสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่า เมื่อคุณพูดน้อยและมีคุณภาพ มันจะช่วยสร้างความประทับใจที่ยั่งยืน และทำให้คุณได้รับความเคารพ ในที่สุดการพูดให้น้อย และรู้จักฟังเป็นศิลปะที่สามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ ไม่เพียงแค่ในการสร้างอิทธิพล แต่ยังในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืน การสื่อสารอย่างชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณเติบโตและก้าวหน้า ไม่ว่าจะในด้านอาชีพหรือชีวิตส่วนตัว การพูดให้น้อยจึงเป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างอิทธิพล และเป็นเครื่องมือที่คุณสามารถใช้ได้ทุกวัน การพูดให้น้อยยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสร้างความน่าเชื่อถือ เมื่อคุณไม่พูดมากเกินไป มันจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่า แต่ละคำพูดของคุณมีความสำคัญ การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณมีสมาธิในการสื่อสารได้ดีขึ้น คุณสามารถเลือกคำที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการส่งสารไปยังผู้อื่น แทนที่จะพูดไปเรื่อยๆ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบของคำพูด คนที่รู้จักการพูดให้น้อยมักจะดูมีความคิดที่ลึกซึ้ง การเลือกคำที่เหมาะสม และพิจารณาให้ดีช่วยให้คำพูดของคุณมีน้ำหนัก ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความรอบคอบและมีสติ การพูดให้น้อยยังทำให้คุณไม่สูญเสียพลังงานไปกับการพูดที่ไม่จำเป็น เมื่อคุณพูดให้น้อย คุณจะมีพลังและความสามารถในการส่งข้อความของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ และในขณะเดียวกันคุณจะสามารถเก็บรักษาความสมดุลในความสัมพันธ์ได้ การพูดให้น้อยช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการพูดเกินความจำเป็น ซึ่งบางครั้งอาจทำให้สถานการณ์ดูตึงเครียดหรือไม่สบายใจ เมื่อคุณเลือกที่จะพูดอย่างระมัดระวัง มันช่วยให้คุณสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร และเข้าถึงได้ง่าย การพูดให้น้อยยังเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเอง เมื่อคุณไม่ต้องพูดมากเพื่อสร้างความน่าสนใจ มันแสดงให้เห็นว่าคุณมีความมั่นคงในตัวเอง และไม่จำเป็นต้องพยายามดึงความสนใจจากคนอื่น และคนที่มีความมั่นใจในการพูดให้น้อย มักจะได้รับการยอมรับ และเคารพจากผู้อื่นอย่างรวดเร็ว อีกแง่มุมหนึ่งของการพูดให้น้อยคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น การฟังมากกว่าพูดเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้คุณเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น มันช่วยให้คุณสามารถรับรู้ถึงความต้องการความรู้สึกหรือปัญหาของคนรอบข้าง ทำให้คุณสามารถตอบสนองได้อย่างตรงจุด และมีประสิทธิภาพ การพูดให้น้อยไม่ได้หมายความว่าเราต้องหลีกเลี่ยงการพูดหรือการแสดงออก แต่มันหมายถึงการพูดในสิ่งที่สำคัญที่สุด และเหมาะสมที่สุดในเวลานั้น สิ่งนี้ช่วยให้คำพูดของคุณมีผลกระทบมากขึ้น และสร้างความไว้วางใจให้กับคนที่คุณสื่อสารด้วย การพูดให้น้อยเป็นหนึ่งในหลักการพื้นฐานที่ผู้นำระดับโลกใช้ เพื่อสร้างอิทธิพลและส่งต่อข้อความที่มีความหมาย คนที่พูดให้น้อยมักจะได้รับความเคารพ เพราะพวกเขาสามารถเลือกเวลา และสถานที่ในการพูดได้อย่างเหมาะสม และไม่ใช้คำพูดเพื่อทำให้สถานการณ์ยากขึ้น การพูดให้น้อยทำให้คุณมีเวลาในการพิจารณาความต้องการ และจุดประสงค์ของการสื่อสาร มันช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของความรู้สึกหรืออารมณ์ชั่วขณะ และสามารถส่งสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกฝนการพูดให้น้อยไม่ใช่แค่การลดคำพูดลงเท่านั้น แต่เป็นการฝึกฝนในการใช้ความคิดอย่างรอบคอบ และการพิจารณาผลกระทบของการสื่อสารแต่ละคำ การพูดให้น้อยยังเป็นการแสดงถึงความซื่อสัตย์และความมั่นคง เพราะเมื่อคุณพูดน้อยคุณไม่ต้องพยายามแสดงความรู้สึกหรือความคิดเห็นที่มากเกินไป สิ่งนี้ทำให้คุณดูเป็นคนที่มีความจริงใจและไม่ซับซ้อน สุดท้ายการพูดให้น้อยเป็นสิ่งที่สามารถทำให้คุณกลายเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในที่ทำงานหรือในชีวิตส่วนตัว มันเป็นทักษะที่สามารถทำให้คำพูดของคุณมีคุณค่า และสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และยั่งยืนกับผู้อื่น การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณรักษาความสงบในสถานการณ์ที่มีความตึงเครียดหรือซับซ้อน บางครั้งเมื่อเกิดความขัดแย้ง หรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด การพูดให้น้อยช่วยให้คุณสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างรอบคอบ และไม่ปล่อยให้คำพูดใดๆ ไปทำให้สถานการณ์แย่ลง เมื่อคุณพูดน้อยคุณจะมีความสามารถในการคิดก่อนที่จะตอบสนอง และในบางกรณีการไม่ตอบเลยก็สามารถเป็นการตอบที่ดีที่สุด การพูดให้น้อยยังช่วยลดความเสี่ยงในการสื่อสารผิดพลาด เมื่อคุณพูดน้อยลงก็ย่อมมีโอกาสน้อยลงที่คุณจะพูดสิ่งที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด คำพูดที่น้อยและตรงไปตรงมามักจะมีความชัดเจนมากกว่า ทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายขึ้น การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณลดความเสี่ยงจากการพูดในสิ่งที่ไม่จำเป็น บางครั้งเราอาจพูดเพราะเรารู้สึกไม่มั่นใจ หรืออยากทำให้สถานการณ์ดูดี แต่การพูดให้น้อยคือการยอมรับว่า ไม่จำเป็นต้องพูดมากเพื่อที่จะถูกยอมรับ มันคือการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเอง และความเชื่อมั่นในความสามารถในการส่งสารที่สำคัญที่สุด นอกจากนี้การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณสามารถควบคุมการสนทนาได้ดีขึ้น เมื่อคุณพูดน้อยผู้อื่นมักจะตั้งใจฟังสิ่งที่คุณพูดมากขึ้น มันทำให้คุณมีโอกาสที่จะสร้างความเข้าใจ และความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณต้องการสื่อ การพูดให้น้อยไม่ได้หมายความว่า คุณไม่สามารถแสดงความคิดเห็น แต่หมายถึงการเลือกที่จะพูดในสิ่งที่มีคุณค่า และไม่เสียเวลาไปกับคำพูดที่ไม่จำเป็น การฝึกพูดให้น้อยยังสามารถช่วยให้คุณพัฒนาความคิดเชิงกลยุทธ์ และคิดล่วงหน้าก่อนที่จะพูด เมื่อคุณไม่พูดมากเกินไปคุณจะสามารถวิเคราะห์สิ่งที่ต้องการสื่อสารได้อย่างลึกซึ้ง และพิจารณาให้ดีก่อนที่จะเลือกคำพูดที่มีความหมาย การพูดให้น้อยเป็นเครื่องมือที่มีอิทธิพลในสถานการณ์ต่าง ฮ่าฮ่า ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาต่อรอง การประชุม หรือแม้กระทั่งในการสนทนาแบบทั่วไป มันทำให้คุณดูเป็นคนที่มีทักษะในการสื่อสารที่สูงขึ้น และสามารถสร้างอิทธิพลได้โดยไม่ต้องพูดมาก การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณได้รับการยอมรับจากผู้อื่นในฐานะคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ เพราะคุณสามารถควบคุมการพูด และการฟังได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับทีม หรือการสื่อสารกับลูกค้า การพูดให้น้อยทำให้คุณดูเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียด และสามารถตัดสินใจได้ดีในทุกสถานการณ์ การพูดให้น้อยไม่ใช่แค่การลดคำพูด แต่คือการเลือกคำพูดที่สามารถส่งผลดีต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และสร้างความเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ในที่สุดการพูดให้น้อยจะทำให้คุณได้รับความเคารพจากผู้อื่น และช่วยให้คุณเป็นผู้นำที่มีอิทธิพลที่สามารถนำทางไปสู่ความสำเร็จได้ การสื่อสารอย่างชาญฉลาดไม่ใช่แค่การพูดมาก แต่คือการพูดในสิ่งที่มีคุณค่าและความหมายที่สุด เพราะคำพูดที่มีประสิทธิภาพสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ และนี่คือเคล็ดลับที่คนประสบความสำเร็จใช้ในการสร้างอิทธิพล การพูดให้น้อยและการเลือกที่จะฟังมากขึ้น เป็นกลยุทธ์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการสื่อสารของคุณได้อย่างสิ้นเชิง ทำให้คุณกลายเป็นคนที่สามารถควบคุมสถานการณ์ และสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าได้ การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณมีพลังในการสื่อสารที่ยั่งยืน มันทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่า แต่ละคำพูดของคุณมีความสำคัญ และไม่เสียเวลาไปกับคำพูดที่ไม่จำเป็น บางครั้งคำพูดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การพูดอะไรมากมาย แต่คือการเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม และมีความหมายจริง ฮ่าฮ่า เมื่อคุณพูดน้อยคุณจะสามารถทำให้คนฟังรู้สึกว่า แต่ละคำที่คุณพูดนั้นมีความลึกซึ้ง มันจะทำให้คำพูดของคุณมีอิทธิพลที่ยั่งยืนมากกว่าการพูดมากเกินไป การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการทำให้สถานการณ์ยุ่งเหยิง ในบางกรณีการพูดมากเกินไปอาจทำให้คุณเผลอเปิดเผยสิ่งที่ไม่ควรพูด หรือทำให้สถานการณ์ที่ซับซ้อนยิ่งยุ่งยากขึ้นไปอีก แต่การพูดให้น้อยสามารถช่วยให้คุณรักษาความสงบ และควบคุมการสนทนาได้ดีขึ้น มันทำให้คุณสามารถตอบสนองได้อย่างชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพ การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณสร้างภาพลักษณ์ของคนที่มีความเข้าใจในสถานการณ์ เมื่อคุณไม่พูดมากเกินไป คุณจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่า คุณมีความคิดที่ละเอียดและลึกซึ้ง และคุณไม่ได้พูดเพื่อแสดงอำนาจ หรือเพื่อดึงความสนใจมาที่ตัวเอง แต่เพื่อส่งสารที่มีความหมายจริง ฮ่าฮ่า การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เมื่อคุณพูดน้อยคุณจะทำให้คนฟังรู้สึกว่า เขามีความสำคัญ และคุณใส่ใจในสิ่งที่เขาพูด การฟังมากกว่าการพูดช่วยให้คุณเข้าใจมุมมองของผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น และทำให้คุณสามารถสร้างการสนทนาที่มีความหมาย และประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย ในทางกลับกันการพูดมากเกินไปอาจทำให้คุณไม่สามารถรับฟังสิ่งที่ผู้อื่นต้องการสื่อ ซึ่งทำให้การสร้างความสัมพันธ์เป็นเรื่องยาก การพูดให้น้อยยังเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการโน้มน้าวใจผู้อื่น เมื่อคุณพูดให้น้อย คุณสามารถใช้คำพูดที่มีน้ำหนักเพื่อโน้มน้าว หรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้มากขึ้น การเลือกคำพูดอย่างรอบคอบ ช่วยให้คุณสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้คุณสามารถควบคุมทิศทางของการสนทนาได้ มันทำให้คุณดูเป็นคนที่มีทักษะในการจัดการสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในการประชุมหรือในชีวิตส่วนตัว การพูดให้น้อยยังช่วยให้คุณรักษาความเคารพจากผู้อื่นได้มากขึ้น คนที่พูดให้น้อยมักจะได้รับการยอมรับจากผู้อื่นในฐานะผู้ที่มีความมั่นคงและเชื่อถือได้ การพูดให้น้อยคือการสร้างภาพลักษณ์ของคนที่มีความเป็นผู้นำ ที่ไม่จำเป็นต้องแสดงอำนาจ หรือพูดมากเพื่อทำให้คนอื่นเชื่อฟัง แต่เป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในการเลือกคำพูดที่มีผลกระทบสูง การพูดให้น้อยยังสามารถทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และน่าสนใจ คนที่พูดให้น้อยมักจะได้รับความสนใจในสิ่งที่พวกเขาพูด เนื่องจากคำพูดของพวกเขามีความหมาย และเป็นสิ่งที่ผู้อื่นต้องการฟัง การพูดให้น้อยเป็นเครื่องมือที่ไม่เพียงแต่ใช้ในด้านการสร้างอิทธิพล แต่มันยังเป็นเครื่องมือในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและแข็งแกร่ง เมื่อคุณสามารถสื่อสารอย่างชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพ มันจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะในอาชีพการงาน หรือความสัมพันธ์ส่วนตัว การพูดให้น้อยไม่ใช่แค่การเลือกที่จะพูดในสิ่งที่มีความหมาย แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจ และความสามารถในการควบคุมตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณได้รับการยอมรับ และเคารพจากผู้อื่น และนั่นคือวิธีการสร้างอิทธิพลที่คนประสบความสำเร็จใช้ในการสื่อสาร